ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับมาอยู่กับเกม Microsoft Flight Simulator 2024 นั่นเองนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในเกมขับเครื่องบินที่สมจริงที่สุดแล้วณเวลานี้นะครับกับเครื่องบิน Airbus A320-200 ของ Fenix นะครับผมตอนนี้ผมกำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าอากาศยานตรีภูวันหรือสนามบินกาฐมาณฑุนั่นแหละว่าง่ายๆเรียกได้ว่าเป็นสนามบินที่ปราบเซียนใครหลายๆคนก็ถือว่าปราบเซียนทั้งนักบินในชีวิตจริงและก็ชาว Flight Sim กันด้วยนะครับตอนนี้เราก็กำลังลดระดับสู่ท่าอากาศยานปลายทางก็คาดว่าใช้เวลาอีกไม่นานก็น่าจะถึงนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูกันว่าผมจะสามารถลงจอดที่สนามบินนี้ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ผมนะครับใช้เป็นสภาพอากาศจริงนี่เลยตอนนี้ใช้เป็นสภาพอากาศจริงนะครับผมเดี๋ยวเราปรับเป็นเวลาจริงด้วยสำหรับตัวสนามบินกาฐมาณฑุเนาะรอบๆสนามบินนะครับคือมันเหมือนจะอยู่ในแอ่งเนาะแล้วรอบๆมันก็จะเต็มไปด้วยภูเขานั่นเองเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูเป็นตัวอย่างประมาณนี้นะครับนั่นคือเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมสนามบินนี้มันถึงติด top chart สนามบินที่มันลงจอดยากนั่นเองนะครับตอนนี้ผมก็ลดระดับมาได้ถึงความสูงที่ 24,000 แล้วนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราก็ทำการลดระดับไปเรื่อยๆเลย ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนมาบินภาค 2024 แบบเต็มตัวแล้วเนาะรู้สึกว่าในเรื่องของ performance เนี่ยแล้วก็เรื่องภาพมันโอเคกว่า 2020 เยอะเลยภาพก็สวยตอนกลางคืนก็บินได้แบบสว่างอ่ะทุกคนมันสว่างกว่า 2020 เนาะรวมไปถึงพวกโหมดการเล่นต่างๆมันก็ดูมีเยอะกว่า 2020 ด้วยเอาง่ายๆคือมันเหมือนเป็น ภาค 2020 ที่ทำเสร็จแล้วอะครับทุกคนก็เดี๋ยวในระหว่างนี้นะครับระหว่างไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเรามาลองประกาศในห้องผู้โดยสารเล่นๆกันนะว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่มา สวัสดีครับประกาศจากห้องนักบินนะครับตอนนี้เรากำลังลดระดับสู่ท่าอากาศยานนานาชาติกาฐมาณฑุประเทศเนปาลนะครับโดยคาดว่าจะถึงสนามบินในเวลาประมาณ กี่ชั่วโมงวะท่านผู้ชมแป๊บนึงผมลืม เดี๋ยวต้องดูก่อนในตัวเครื่องบินมันบอกว่าผมจะถึงตอนชั่วโมงที่4เวลา00นะครับแล้วก็ตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ชั่วโมงที่3นาทีที่47ก็ อีก13นาทีนะครับโอเคเดี๋ยวเรากลับไปบอกผู้โดยสาร ก็อีกประมาณ13นาทีนะครับที่เราจะนำเครื่องลงสู่ท่าอากาศยานได้อย่างปลอดภัยก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านมากที่เลือกใช้บริการกับสายการบินสีแดงๆของเรานั่นเองนะครับแหมไม่รู้เลยว่าเป็นสายการบินอะไรนะครับโชว์มาสักขนาดนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู้โดยสารนั้นจะได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางตลอดเที่ยวบินนี้และพวกเราในฐานะสายการบินสีแดงๆก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกท่านจะกลับมาใช้บริการสายการบินของเราอีกสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณและสวัสดีครับ เป็นการประกาศที่ค่อนข้างรั่วนะครับโอเคคือแบบว่าจะมีนักบินคนไหนไหมที่เขาจำไม่ได้ว่าแบบเอ้ยจะถึงในอีกกี่ชั่วโมงอะไรแต่ผมว่าเขาก็ต้องเตรียมตัวมาก่อนแหละเนาะก่อนที่เราจะพูดให้ใครฟังนะครับโอเคก็ตอนนี้นะครับเราจะใกล้ถึงในส่วนของจุด ราทันแล้วเนาะมันอยู่ตรงนี้ใน cursor เมาส์ผมมาทุกคนเห็นใช่ไหมครับ ก็เดี๋ยวขึ้นตามภาพนี้เลยนะครับ คือผมจะมาจากทาง STAR ที่มีชื่อว่ากิมติ 2 Romeo เนาะนี่มันก็จะเป็นการโค้งลงไปข้างล่างของสนามบินก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปถึงจุดสุดท้ายนะครับผมที่เป็นจุดตัว IAF ที่มี IAF อยู่บนหัวครับนั่นแหละครับมันคือจุดราทันเนาะพอถึงจุดราทันแล้วเนี่ยเราก็จะบินเข้าไปต่อเนาะก็คือบินตรงเข้าไปที่สนามบินเลยเราจะสังเกตว่าเนี่ยเส้นทางการบินของเขานะครับคือไอ้สีเขียวๆนี่คือพวกภูเขาเนาะ เขาก็จะบินแบบบินลัดเลาะเขาไปนะครับจนกว่าจะถึงสนามบินนั่นเองนะครับก็เรียกได้ว่าน่าจะเป็นการลงจอดที่ค่อนข้าง ท้าทายเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะรอดไหมนะครับ มาแล้วครับทุกคนนี่เลยสนามบินเท่าที่ดูจากเครื่องที่ทิศทางเลี้ยวมาเนาะสนามบินน่าจะอยู่ทิศทางแถวๆนั้นนะครับ ซึ่งเราก็เห็นว่ามีเมฆค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตอนไปถึงสนามบินนี่เราจะเจอเมฆบังหรือเปล่าและทัศนวิสัยมันจะดีหรือเปล่า คือบอกก่อนเลยว่าวันนี้มาแบบบินชิวๆผมไม่ได้แบบเช็คสภาพอากาศอะไรเลย นี่เครื่องบินมันฟ้องว่าต้องการ more drag นะครับต้องการแรงฉุดเพิ่มเติม แน่นอนว่าเปิด speed brake นะครับเพื่อ สร้างแรงฉุดเนาะนี่เราจะถึงจุดราทันแล้วนะครับที่เรา plan ไว้เนาะที่เราดูไว้เมื่อกี้ ซึ่งจุดราทันเนี่ยเขาอยู่ที่ความสูง 1,500 นะครับ เราก็ไปปรับที่autopilot ตรงนี้นะครับ ให้มันลดระดับความสูงไปที่ 1,500 กันเลยนะครับ มันจะได้มาไม่สูงเกินเนาะเวลาเราแบบบินผ่านมันจะได้บินผ่านแบบเป๊ะๆตอนนี้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าวงกลมสีเขียวๆเนาะมันเริ่มเคลื่อนเข้ามา ถ้ามันเคลื่อนเข้ามาอยู่ตรงกลางเนี่ยหมายความว่าโอเค การลดระดับมันรักษาไว้นะครับ ก็คือมันมาไม่สูงเกินหรือมาไม่ต่ำเกินนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการลดระดับที่อยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยดีประมาณนั้นนะครับ โอเค เราจะเข้าสู่จุดราทันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะสังเกตนะครับ นี่ท่านผู้ชมเห็นปะเนี่ยสีเขียวๆที่อยู่ในตรงหน้าจอแผนที่นะครับ ถ้าสีมันเข้มหมายความว่าตรงนั้นมันมีในส่วนของพื้นนะครับ หรือว่าพวกภูเขานั่นเอง นี่จะสังเกตว่าเห็นปะพวกสีเข้มๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงแถวๆขอบๆเส้นทางการบินเราหมดเลยนะครับ ก็คือเราจะเลาะเขาไปนั่นแหละ ตามในแผนที่ที่ผมโชว์ให้ดูเมื่อกี้นะครับ นี่เครื่องเราเลี้ยวแล้วนะครับ ทุกคน นี่เหมือนเราจะ เริ่มเห็นพื้นใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของภูเขาเนาะ เราน่าจะเริ่มเข้าเขตภูเขาแล้วแล้วก็เข้าสู่ในดงเมฆแล้วนะครับแหมรู้สึกเห็นเมฆแล้วใจคอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แค่เพียงแบบการลงแบบโดยไม่มีเมฆมันก็ยากอยู่แล้วนะนี่เจอเมฆอีกนี่โอ้โหน่าจะลำบากนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ เราเชื่อมั่นในเครื่องบินของเราครับว่ามันต้องพาเราไปสู่สนามบินได้อย่างปลอดภัยนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราลดระดับไปที่ความสูง 4,000 5,000 เลยนะครับ จริงๆก็ 4,620 ก็ได้โอเค เดี๋ยวเราลดไปเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเครื่องบินยังไงมันก็ จะตามในส่วนของโปรไฟล์การลดระดับอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็ค่อยๆลดความเร็วไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ลดความเร็วเนี่ย เราจะเห็นว่าเนี่ยสนามบินอยู่อีกประมาณ 15 ไมล์นะครับ วง 15 ไมล์อยู่ตรงนี้เนาะ นี่ถ้าเราไม่รีบลดผมบอกเลยว่าเดี๋ยวมันจะเร็วเกินไปแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้เราลงจอดได้ไม่เป็นตามที่เราคาดไว้เท่าไหร่นะครับ คงไม่มีอยากจะบิดมีใครลงจอดแบบติดจรวดหรอกใช่ไหมล่ะ เปิด flap ครับ flap ขั้นที่ 1 ครับ นี่มาแล้วนะครับ flap ขั้นที่ 1 นี่เครื่องบินเราแบบเลี้ยวแล้วนะครับ นี่ตอนนี้คือแบบมีเขาเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็จะลัดเลาะเขาไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมองเห็นสนามบินไหมนะครับ หลังจากที่เราแบบลัดเลาะเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว จริงๆ เราสามารถกด approach ได้เลยนะครับ การกดปุ่ม approach ก็คือให้เครื่องบินมันลดระดับไปโดยอัตโนมัติเนาะ ก็คือให้มันล่อนลงไปจนเห็นสนามบินด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของความสูงเนี่ยเราก็ตั้งเป็นความสูงที่เราคิดว่าเรายกเลิกการลงจอดเนาะหรือว่า go around ขึ้นมาแล้วเราจะบินขึ้นไปที่ความสูงไหน อันนี้เราก็ตั้งด้วยนะครับ นี่แล้วก็เราจะลอดไปที่ช่องเขานี้นะครับ นี่จริงๆเรากางล้อเลยครับนะนี่กางล้อนะครับ แล้วก็เปิด flap 2นี่ตอนนี้เรากางล้อลงมาแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ข้างหน้ามีเมฆนะครับ เมฆครึ้มมาเชียร์ยังไงก็ต้องไปรอดูดาบหน้าครับว่าผมจะลงจอดได้ไหมโอเคครับ เราเปิดไฟนะครับผม landing light แล้วก็ seat belt ครับ ปึ้ง cabin crew be seated for landing มาครับนะ เราจะเห็นสนามหรือไม่ โอ้โหทำไมมันแบบ บังขนาดนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อให้การลงจอดครั้งนี้ของผมปลอดภัยและเป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับ คือตอนนี้แบบดำมาก อันนี้คือแบบสภาพอากาศจริงนะ คือแบบผมไม่ได้เตรียมปรับสภาพอากาศเองนะทุกคนนี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู คือมันอาจจะแบบไม่ได้แบบตามจริง 100%แต่ว่ามันก็เป็นแบบ Live Weather แล้วก็ Real Time นะครับ โอ้โห ผมมีลางสังหรณ์แล้วผมจะได้ go around นะเนี่ยทำเป็นเล่นไป 2,500 นะครับ สนามบินเหลือประมาณ 7 ไมล์นะครับทำไมเวลาผมทำคลิปเกี่ยวกับการลงจอดทีไรมันต้องระทึกทุกรอบด้วยเนี่ย มันจะมีการลงจอดครั้งไหนของผมที่แบบมันเป็นสภาพอากาศปกติบ้างไหม คนแต้มบุญน้อยก็จะประมาณนี้นะครับเนี่ยมีเสียงฝนด้วยไม่ธรรมดาจริงๆ ก็ผมหวังว่าหลังจากที่แบบเลี้ยวตรงนี้ไปได้นะครับ ตรงจุด KT 520เนี่ยผมขอเถอะขอให้เห็นสนามบินก็ยังโอเคนะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเราจะหลุดออกจากดงเมฆแล้วไหมทุกคน ทุกคนครับเหมือนเราจะหลุดออกจากดงเมฆแล้วครับโดเลี้ยวเลี้ยวตรงนี้ต้องเห็นแล้วแหละจังหวะนี้โอ้ถ้าไม่เห็นนี่คือต้อง go around อย่างเดียวนะโอ้โหนึกถึงไอ้คลิปแม่ฮ่องสอนนั่นเลยอะลงจอดด้วยทัศนวิสัยต่ำใครยังไม่ได้ดูสามารถไปกดดูได้นะครับยังไงครับ สนามบินจริงๆมันควรจะเห็นแล้วไหมไม่เห็นนะครับทุกคนเอ้ยอันนั้นเปล่าอุ้ยเมื่อกี้มีฟ้าผ่าเล็กน้อย คือตอนนี้ท่านผู้ชมหลายๆคนอาจจะเห็นแล้วก็ได้นะครับ ขออภัยด้วยที่ตาถั่วนะครับ คือไม่เห็นจริงๆ โอ้1,000 feet แล้วนะครับ เมื่อกี้เครื่องร้อง 1,000 feet แล้ว อ๋อไม่ใช่ครับ มันอยู่ตรงนี้ นั่นไงทุกคนเห็นหรือยัง นั่นนะครับ เอ้ยไม่ใช่อันนั้นมันตึกป่ะ ไม่อันนั้นมันตึก โอ้เศร้าเลย เห็นสนาม เห็นตึกเป็นรันเวย์เฉย โอเคครับ เรายังไปต่อได้นะครับ จังหวะนี้ชะโงกแล้วชะโงกอีก อยู่ไหนนี่ ผมว่ามันอยู่หลังเมฆอันเนี้ยทุกคนเชื่อปะเออ มันอยู่หลังเมฆอันนี้แน่นอน ใช่ เพราะว่าตอนเนี้ยถ้าเทียบกับในแผนที่อะทุกคนมันตั้งตรงแล้วเนาะ คือสนามบินนะมันควรอยู่ข้างหน้าผมแล้วเนี่ย มันควรอยู่ตรงเนี้ย นี่ไงทุกคนผมเห็นไฟแล้วเนี่ย ไฟเนี่ยไฟ approach light เนาะ เป็นไฟที่อยู่ตรงปลายรันเวย์เนาะ ถ้าเห็นอันนี้ก็ถือว่าปลอดภัยได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับ ก็พร้อมลงมา Autopilot off ครับ ใช่นะครับผมไม่ผิดเนาะนี่เลยเนี่ยเห็นรันเวย์แล้วนะครับ จริงๆเมื่อกี้ไม่ใช่ไฟ approach light นะครับขออภัยจริงๆมันคือแม่น้ำ แต่ผมก็มโนไปเรื่อยนะครับ มาครับนะ เห็นรันเวย์พอดีแต่ค่อนข้างระทึกกันเลยทีเดียว จังหวะจักระแลเปียก Continue โอ้สวยงามครับ เหมือนจะกระแทกเล็กๆน้อยๆ ไปครับ reverse brake ครับ เดี๋ยวเราออก taxiway นี้เลยนะครับ ด้านซ้ายนี่เนาะ เดี๋ยวเราออกทางออกนี้เลย น่าจะใกล้สุดละ ไม่งั้นเดี๋ยวผมต้องไป วกกลับมาใหม่นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเสียเวลา นี่เราเบรกได้พอดีเลยนะครับ เนี่ยจังหวะที่เราเบรกเมื่อกี้ผู้โดยสารน่าจะหัวทิ่มไปหลายคนแล้วนะครับ เป็นการเบรกที่แบบแรงมาก โอเคนะครับเพื่อนผู้โดยสารและท่านผู้ชม ตอนนี้เราถึงสนามบินนานาชาติกาฐมาณฑุเป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียกได้ว่าลงจอดได้อย่างปลอดภัยนะครับ แต่ก็มีความระทึกเล็กน้อยเนาะตอนอยู่ช่วงใกล้ๆสนามบิน คือตอนนั้นงมหาสนามบินแบบหนักหน่วงมากนะครับ คือดูดิทุกคนมันโคตรแกงผมเลยอะมันเอาเมฆแบบมีเมฆอยู่ตรงเหนือสนามบินพอดีเลยอะทุกคน คือจังหวะเมื่อกี้นี่คือแบบคือถ้าได้ go around นี่คือแบบได้เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งได้เลยนะเนี่ยทุกคนทำเป็นเล่นไป เราจอดตรงนี้อู้ยเลี้ยว โหเลี้ยวทีผู้โดยสารนี่แบบโยกนึกว่ากำลังเล่นอยู่ในเครื่องเล่นสวนสนุกนะครับ นี่ไปครับอัดจึ๊บ นี่จอดโอ้โหเลยมาตั้งเยอะ <laughs> เลยมาเยอะมากนะครับโอเค ผู้โดยสารทุกท่านโปรดทราบขณะนี้เราได้นำเครื่องลงจอดสู่ท่าอากาศยานนานาชาติกาฐมาณฑุเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอให้ท่านผู้โดยสารนั่งประจำที่จนกว่าสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งจะดับลง ทางสายการบินสีแดงๆของเรา ขอขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างยิ่งที่มาใช้บริการกับทางเรา และพวกเราขอก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในเที่ยวบินต่อไป ในวันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ โอเค หลังจากที่เราอำลาผู้โดยสารกันเสร็จนะครับก็ปิด beacon light นะครับ แล้วก็ปิดในส่วนของสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดที่นั่งเนาะ การปิด beacon light ตรงนี้เป็นการบอกให้ช่างภาคพื้นว่าโอเค สามารถมาเข้าใกล้เครื่องบินได้เลยนะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ Flight ลงจอดกาดมันตุแบบสั้นๆนะครับผมโอเคคือไม่ได้คือแบบไม่อยากจะทำเป็น full flight เนาะคือการทำเป็น full flight ผมรู้สึกว่ามันนานนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะดูแบบ full flight เนี่ยแบบว่า flight เต็มก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคอนเทนต์แนว Flight Simulator นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe ถ้ากด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอหรือว่า live stream ใหม่จากทางผม ก็สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอตัวหน้าสวัสดีครับ